ป้ายุ้ยมีฟักทองอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้จะทำฟักทองสังขยานะคะ เราจะนึ่งในพิมพ์นะคะ พิมพ์อลูมิเนียมไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ ที่ถ้าเรามีพิมพ์ที่มีขนาดต่างๆกัน เราจะคำนวณยังไงคะว่าเราจะต้องใช้ เราจะต้องขยำสังขยาเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องใช้สัดส่วนยังไง อันนี้ป้ายุ้ยมีวิธีคิดมาแชร์เพื่อนๆนะคะ ยุ้ยจะชั่งน้ำหนักนะคะ เราจะเอาฟักทองนะคะ ใส่ไปในพิมพ์ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ แล้วชั่งดูว่าส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ที่เราใส่ไปนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะเราวางพิมพ์ลงไปแล้วก็ กดให้ภาชนะเป็นศูนย์ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ อันนี้ฟักทองแล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะคะว่าชอบ ชอบเยอะชอบน้อยยังไง อันนี้ไม่ตายตัวแต่แต่ตรงที่ป้ายุ้ยจะเน้น ป้ายุ้ยจะเน้นตรงที่ว่าเราจะคำนวณสัดส่วนสังขยามากกว่านะคะน้ำหนักตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัมเนี่ยเป็นน้ำหนักของฟักทองนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไป ไปเน้นตรงจุดที่เป็นฟักทองเราต้องการดูสังขยานะคะ อันนี้ป้ายุ้ยจะกดให้เป็นศูนย์นะคะ จะไม่คิดน้ำหนักของฟักทองไม่คิดน้ำหนักของภาชนะ ยุ้ยเปรียบเทียบน้ำเนี่ยเป็นเหมือนสังขยานะคะลองดูน้ำหนักที่ขึ้นนะคะ สมมุติป้ายุ้ยจะใส่ให้เต็มใกล้เคียงกับขอบพิมพ์เลย ก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม ก็ตีไป สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ อันนี้คือ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมที่เป็นของน้ำหนักสังขยาที่เราจะต้องใส่เข้าไปเข้าใจ อันนี้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมของสังขยาที่เราขยำแล้วที่เราจะต้องเทใส่ไปเพื่อนๆตามทันนะคะ ในสัดส่วนสังขยาทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม เราจะดูว่าเราจะต้องขยำสังขยาใช้ไข่กี่ใบนะคะ คือสังขยาหนึ่งใบเนี่ย ป้ายุ้ยจะต้องในในสูตรของสังขยาไข่เป็ดหนึ่งใบ ป้ายุ้ยจะใช้น้ำตาลปี๊บ ห้าสิบ กรัม น้ำกะทิ สามสิบ กรัม อันนี้เป็นสัดส่วนที่สังขยาเซตตัวกำลังดีนะคะ ในไข่หนึ่งใบเนี่ย ที่รวมน้ำตาล กะทิเนี่ยมันจะรวมแล้ว เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ คราวนี้เราจะดูว่า สัดส่วนทั้งหมดอะสามร้อยเจ็ดสิบ กรัมเนี่ยเราจะต้องใช้สูตรสังขยาหนึ่งใบเนี่ยกี่สูตร ก็โดยเอา สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หารด้วย น้ำหนักของสูตรสังขยาหนึ่งใบก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะได้ สองจุดหก ก็คือประมาณ สองฟองครึ่ง แต่คราวนี้ป้ายุ้ยก็จะเผื่อ เผื่อเวลาเราขยำแล้วมันมีฟองนะเราจะไม่ มันจะเสียน้ำหนักไป ป้ายุ้ยจะเผื่อไว้สี่ใบนะคะ คราวนี้สี่ใบ สี่ใบก็เท่ากับว่าเราต้องคูณ คูณด้วยสูตรสังขยาหนึ่งใบ คูณด้วยสี่ทั้งน้ำตาลแล้วก็กะทินะคะ เดี๋ยววิธีการคำนวณหรือสัดส่วนป้ายุ้ยจะลงไว้ในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้น หลักในการที่เราคิดอย่างนี้ ไม่ว่าเราจะเจอพิมพ์แบบไหน ไซส์ขนาดไหน เราก็จะสามารถคำนวณน้ำหนักของสังขยาและทำได้แม่นยำนะคะ ไข่เป็ดสี่ฟอง น้ำตาลปี๊บ สองร้อยกรัม กะทิกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม จะขยำสังขยานะคะ เราใช้ใบตองแห้งแทนใบเตยได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่การประยุกต์นะคะ ก็คือการทำแบบโบราณ สามารถใช้ใบตองแห้ง ขยำสังขยาให้นุ่ม ให้นุ่มฟูได้นะคะ คนโบราณเขาจะบอกว่าใช้ใบตองแห้งนะคะ ขยำสังขยาได้เนียนกว่าใบเตยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ป้ายุ้ยเอาไปล้างน้ำผึ่งแห้งแล้วนะคะ ล้างฝุ่นออก ขยำเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาใบตองรูดไข่ เอาใบตองรูดให้เจอไข่แล้วก็ขยำเบาๆนะคะ เรา เราขยำให้ไข่ขึ้นฟูก่อนนะคะ แล้วขยำเนี่ยเราก็จะเอามือ จับใบตองลากเข้าหาไข่แล้วก็ขยำเบาๆนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ให้ทั่ว จะทำให้ไข่ขึ้นฟู อันนี้พอเราเห็นแล้วนะคะว่า ไข่เริ่มขึ้นฟูแล้ว คราวนี้เราก็จะขยำกับน้ำตาลนะคะ เราขยำ จนเป็นฟองละเอียดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติม กะทิลงไป ขยำให้เข้ากันดี ขยำเข้ากันดีแล้วเราจะกรอง ผ่านผ้าขาวบางนะคะ เราจะกรองผ่าน ผ้าขาวบางนะคะ เพราะว่า ถ้าใช้ตะแกรงอย่างเดียว ฟองสังขยาลอดผ่านได้ค่ะ เอาแต่น้ำสังขยาที่ ผ่านผ้าขาวบางได้นะคะ ตรงฟักทองถ้าเปียกน้ำเนี่ยเราต้องผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ เทสังขยาลงไปเลยค่ะ จะเห็นว่า ตอนที่เราคำนวณเราคำนวณไว้ไข่สองใบครึ่ง สองใบครึ่งแต่คราวนี้ป้ายุ้ยเพิ่มเป็นสี่ใบเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นฟอง และเดี๋ยวอันนี้ป้ายุ้ย ป้ายุ้ยเอาลงซึ้งป้ายุ้ยจะเทให้ถึงขอบกว่านี้นะคะเพราะถ้าเทตอนเนี้ย เราจะยก ใส่ซึ้งลำบากเพราะว่าจะหกได้ เรานึ่งด้วยไฟแรง สามสิบ นาทีแล้วเรามาเช็คสุก อีกทีนึงนะคะ ได้สัก สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองเช็คสุกกัน เวลาเราเปิดฝาซึ้งเนี่ยเราเปิดขึ้นแล้วเราหงายขึ้นนะคะ จะเห็นว่า จะเห็นว่านะจะมีน้ำอยู่ที่ฝาซึ้ง น้ำจะไม่หยดลงหน้าขนมนะคะ ลองจิ้มดูแล้ว เกลี้ยงนะคะ แค่นี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนื้อแห้งกำลังดีนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของป้ายุ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ